เฮ้ย ผู้ช่วยเภสัชนี้เบื่อจะเพลีย นี่แปดโมงตรงแล้วนี่ยังไม่มากันเลย ฉันจะตัดนาทีละร้อยให้หมด
สวัสดีค่ะพี่ตู่
มาสายนะคะวันนี้
แปดโมงหนึ่งนาทีเองหนึ่งนาทีเองค่ะพี่ตู่
หนึ่งนาทีก็ถือว่าสายค่ะ ตรงเวลาคือแปดโมง ฉันจะปรับเธอนาทีละหนึ่งร้อยบาท
One day later.
กลับบ้านดีๆนะคะพี่ตู่
Rest.
One day later.
สวัสดีค่ะพี่ตู่วันนี้ไม่สายนะคะพี่ตู่
อย่าได้ไหม อย่าทำให้ฉันเข้าใจผิด